หุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะ วันนี้เราเลือกตัว TKS มาแนะนำ อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เราก็ไม่ได้เลือกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือราคาเนี่ยมีการพักตัวลงมา แต่ว่ายังสามารถยืนแนวรับ สิบ บาทเนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อาจจะมีหลุดไประหว่างวันในช่วงที่มี panic ขายเซ็ตลงมาแตะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่ายังคงยืนได้ค่อนข้างแข็งแรง ในขณะที่ แนวโน้มโมเมนตัมกำไรไตรมาสที่สองเนี่ยถ้าดู Q on Q แน่นอนว่าคงจะอ่อนลงนะ เพราะว่าไตรมาสที่สองมันเป็น low season ของ SYNEX ของเขา แต่ถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ไตรมาสสองเทียบไตรมาสสองกันเองเนี่ย ต้องบอกว่าจะมีการฟื้นตัวอย่างมีนัยยะนะครับ เพราะว่า เอ่อ หนึ่งคือธุรกิจโรงพิมพ์เริ่มพลิกมีกำไร สองคือ SYNEX เนี่ยน่าจะยังเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่ากำไรของ TKS ปีนี้เนี่ยน่าจะยังคงฟื้นแรงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ปีหน้าอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่มีกำไร turnaround ค่อนข้างเช็ด เอ่อ ค่อนข้างชัดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เอ่อ เราลองมาดูสัดส่วนราคาดีกว่า อันนี้จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ สัดส่วนราคาระหว่าง TKS กับ SYNEX เนี่ย
ค่ะ
ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะฮะ เอ่อ ราคา TKS เทียบเป็นสัดส่วนกับ SYNEX เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแถวๆสัก ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดเก้า คือเอาราคา ตัว TKS หารด้วย SYNEX แต่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ซึ่งเรามองว่ามันต่ำเกินไปเพราะว่า หนึ่ง คือ TKS เริ่มพลิกมามีกำไรแล้วสำหรับตัวโรงพิมพ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ควรจะเทรด discount เยอะขนาดนี้นะครับประกอบกับตัว
ค่ะ
SYNEX เองที่ก่อนหน้านี้ราคา SYNEX อยู่ที่ประมาณสัก สิบ กว่าบาท TKS ก็ สิบ กว่าบาท ตอนนี้ SYNEX ราคา ยี่สิบเจ็ด บาท
อืม
TKS ก็ยังอยู่ สิบ บาท เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ เอ็น เอ วี ของ SYNEX ที่ TKS ถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังไม่สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง มากเท่าไหร่นะครับ เราเลยคิดว่ายังคงมีความน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูเป็น พี อี เนี่ยจริงๆ TKS ยังเทรด พี อี แค่ประมาณ สิบ ต้นๆเองนะ ยังถือว่าค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าด้วยความที่ภาพตลาดตอนนี้เนี่ยอาจจะกลัวเงินเฟ้ออะไรต่างๆด้วยหุ้นที่เทรด พี อี สูงๆเนี่ยน่าจะอาจจะมีแรงกดดันเล็กๆ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเข้าธีมกลยุทธ์ของเราที่มองว่าหุ้นที่มี พี อี ต่ำๆนะครับ น่าจะสามารถ
แล้วก็
perform ได้
แล้วก็เป็นหุ้นขนาดกลางกับเล็กนะคะ ที่ไม่ใช่หุ้นใหญ่เนี่ย ช่วงนี้น่าจะยัง เพราะว่ามองว่าต่างชาติอาจจะยังขายอยู่เนาะ ก็เลยเลี่ยงมาเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็ก แล้วก็ปลายสัปดาห์นี้ SYNEX เอ่อ มี เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะ ที่จะ rebalance ใช้ราคาปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภา แล้วก็รอบนี้สำหรับหุ้น small cap เนี่ย เอ่อ SYNEX ได้เข้า เอ็ม เอส ซี ไอ ในรอบนี้ด้วย ก็จะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าราคาของ SYNEX จะมีผลกับตัวราคาของ TKS หรือเปล่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่อง fundamental นะคะ แต่ว่ามาเล่าให้ฟัง
ครับผม ก็เลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ สำหรับ TKS ราคาเป้าหมายยังคงไว้อยู่ที่ สิบห้าบาทแปดสิบ นะครับผม